หากวิปริต จิตต่ำตม ปรารถนาและชื่นชมความหยาบคาย โปรดจงสำรอกมันให้สุดเทือนสาแก่ใจ เฉพาะในสถานที่อับส่วนตัว และเฉพาะบุคคลที่เสื่อมเสมอกัน โปรดอย่าได้ผลิตหรือทำเป็นสื่อใดๆประจานสันดานตนครอบครัวและแพร่เชื้อร้ายสู่สังคมไทย รู้หรือเปล่า สื่อมวลชน ครูบาอาจารย์นักการเมืองนักวิชาการ นักประวัติศาสตร์นักร้องนักแสดง ที่ผลิตพูดอ้างและสนับสนุนต่างๆนานาในเรื่องของความหยาบคาย คือตัวการอันตรายบ่อนทำลายรากฐานทางวัฒนธรรมที่ดีงามของสังคมและประเทศชาติ และหากสังเกตให้ดีแล้ว กลุ่มคนเหล่านี้ก็คือ กลุ่มสถุนเนื้อเน่าเผ่าเดียวกัน กับพรรคพวกที่สนับสนุนแนวคิดถอยและการกระทำที่เถื่อน ดึงฟ้าต่ำทำหินแตกแยกแผ่นดินนั่นเอง